มันเลี้ยงได้จริงไหม ดูแล้วท่าทางจะยาก ตอบคำถามกับพี่ท่านนี้นะครับ นี่คือปูนาธรรมชาติ อุริยาแนะนำสอนวิธีการเลี้ยงไปให้แล้วนะครับ พามาดูแนวทางการดูแลนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเนี่ยนะครับ เราสามารถให้อาหารปูนาเนี่ยแบบนี้ได้นะทุกคน ราคาประหยัดแบบนี้เลย ให้เป็นพืชน้ำเป็นจอกแหนแบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้นะได้เลยนะครับ เห็นไหม ช้อนมานะครับ แล้วเสร็จนะครับ พวกนี้นะ ถ้ามันอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเป็นวัชพืชนะเขาจะกำจัดกันนะครับ เพราะมันจะไปขวางคูน้ำลำคลองกันนะ แต่ถ้าเราเลี้ยงปูเนี่ยนะครับ เราต้องการนะครับ ทุกคนเนี่ยการใส่พืชน้ำแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้น้ำเนี่ยนะครับ มันไม่เสียนะครับ ไม่เหมือนกับอาหารนะอาหารนะครับจะเสียง่ายนะครับ ต้องให้กินหมดแล้วก็ถ่ายน้ำได้เลย แต่ถ้าพืชน้ำเนี่ยสามารถอยู่ได้หลายวันนะครับ ถ้ายังไม่หมดเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ มีเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับที่ได้ดูคลิปของอุริยาไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีความสนใจนะครับ อยากจะเลี้ยงปูนานะ อุริยาแนะนำนะครับว่ามือใหม่เริ่มต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการเลี้ยง หรือก่อนที่เราจะทำการลงทุนเนี่ยนะครับ ทุกคนนะศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ว่าปูนาเนี่ยนะครับเขากินยังไงนะครับเขาอยู่ยังไงนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ เราถึงจะมาสร้างบ้านสร้างที่อยู่นะครับให้เขานะครับได้อย่างถูกต้องนะครับ นี่คือการดูแลปูนานะครับ แต่ถ้าส่วนของใครนะครับที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพเสริมเลยเนี่ยนะครับและอยากจะทำแบบว่าลงวันนี้ปั๊บแล้วทำยังไงครับ1เดือน 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่เราจะมีรายได้ต่อนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ ปูนานะครับถ้าถามว่าเลี้ยงยากไหมนะครับ ถ้าคนที่เคยเป็นแล้วและเคยทำแล้วนะครับ จะบอกว่ามันไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ว่าวันนี้นะครับที่หลายคนนะครับยังเลี้ยงอยู่นะครับและยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่มีความเข้าใจนะครับ ว่าปูนานะครับมันกินยังไงมันอยู่ยังไงเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาอยากจะเลี้ยงปูนานะครับเป็นอาชีพนะครับทุกคนนะกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ข้อที่สงสัย และกดแชร์ออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจนะครับ จะได้รับ